การเสียเวลานะคะก็จะนำพาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะได้พบและก็สัมผัสกับผลงานการโชว์การแสดงของกลุ่มแม่บ้านนะคะชื่อชุดโชว์ผู้หญิงไทยใจเกินร้อยค่ะโชว์ชุดอมหัวงูนะคะ ถิ่นถ้ำงูจงอางใหญ่ สมุนไพรยาดี มากมีคุณธรรมก้าวล้ำแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งเดียวในเมืองไทยไม่สนใจยาเสพติดผูกมิตรกับทุกคนเปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมค่ะคำขวัญหมู่บ้านงูนะคะและตอนนี้ค่ะนักแสดงของเราก็ได้ร่ายรำโยกย้ายส่ายสะโพกประกอบเสียงดนตรีนะคะสืบสานศิลปะวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานตำนานหมู่บ้านงูค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเราจะแจกพวงมาลัยให้กับนักแสดงของเราค่ะเป็นพวงมาลัยที่มีชีวิตนะคะแล้วก็ไม่มีขายตามท้องตลาดหรือตามสี่แยกไฟแดงค่ะจะมีที่นี่ที่เดียวนะคะออกมากันแล้วค่ะสำหรับพวงแรกนะมอบไปกับน้องศิลาพรพวงที่สองคุณแม่เข็มพรนะแล้วก็พวงที่สามพวงสุดท้ายมอบให้กับน้องน้ำค้างนะคะ ค่ะและตอนนี้ค่ะนักแสดงของเราทั้งสามท่านนะคะก็ได้พวงมาลัยเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะค่ะ สำหรับท่านที่มาถึงกันใหม่ๆนะคะก็เชิญนั่งข้างในได้เลยนะคะเรายังมีที่ว่างเหลืออยู่นะคะอ่านักแสดงของเราทั้งสามท่านพร้อมแล้วนะคะจับหัวงูชัดขึ้นที่ใบหน้า นับหนึ่งสองสามอาปากออกอมหัวงูค่ะ อมหัวงูสดๆอมหัวงูเป็นๆเข้าไปเต็มปากกันเลยค่ะ ค่ะ เห็นแล้วนะน้องๆหนูๆเห็นแล้วนะก็อย่าไปทำเทียมหรือลอกเลียนแบบนะคะเป็นความสามารถพิเศษเป็นความสามารถเฉพาะตัวของนักแสดงของเราค่ะและก็เป็นผลงานการโชว์การแสดงที่ไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใครนะคะโชว์ครั้งเดียวยังไม่พอค่ะเราจะขอโชว์ให้ชมอีกสักหนึ่งครั้งนะคะเป็นครั้งที่สองและก็ครั้งสุดท้ายค่ะอ่าพร้อมแล้วนะคะจับหัวงูชัดขึ้นที่ใบหน้า อ่าปากออกอมหัวงู อมหัวงูเข้าไปเต็มปากกันเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือวิถีชีวิตของชาวบ้านบ้านโคกสง่านะคะคนเลี้ยงงูค่ะและงูก็เลี้ยงคนนะคะค่ะสำหรับผลงานการโชว์การแสดงในชุดผู้หญิงไทยใจเกินร้อยค่ะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจให้กับนักแสดงของเราค่ะโชว์ชุดต่อ